สวัสดีค่ะ ครูนูทวีวรรณสอนสร้างตัวตนบนออนไลน์ สร้างคนสร้างรายได้ by ริชเชส Glow มาแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันแบบหน้าทองนะคะ เห็นไหมหน้าทองนี่ดูมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ <laughs> ครูนูก็ เพิ่งมาร์กหน้าแล้วก็ เอาข้าวให้น้องเหมียวนะคะ แล้วก็มาทำอะไรกระจิกกระจอกทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้นะคะ เห็นไหมว่าการที่เราใช้มาร์กทองคำนะคะ มันมีประโยชน์มากขนาดไหน เพราะว่าถ้าเรามาร์กกระดาษหรือว่ามาร์กทั่วไปเราเวลาที่เรามาร์กแล้ว เราไม่สามารถที่จะไปทำกิจกรรมอะไรได้เลยนะคะ แต่วันนี้การใช้มาร์กทองคำนะคะ คุณแค่ให้ประมาณสามนาทีเนาะให้มาร์กเข้ารูปหน้าของเราแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามใจปรารถนาของคุณเลยนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแบ่งปันตัวเองออกไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะอืม มาแบบหน้าทอง สวยนะคะ เห็นตัวเองสวยเขาจะว่ายังไงเราก็ไม่ต้องสนใจนะคะ <laughs> บางคนแปลกๆเนาะแต่ถ้าหลายคนที่รู้จักแบรนด์ริชเชสนะคะ ต้องรู้อยู่แล้วว่าหน้าทองเป็นหน้าแห่งความมั่งคั่งหน้าแห่งความสวยงามนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแบ่งปันตัวเองออกไปก่อนนะคะ อ่าริชเชสเท่ากับรวยนะคะริชเชสคือความ ร่ำรวยนะคะ ความมั่งคั่งนะคะอ๋อเสียงชัดนะคะ เสียงชัดภาพชัดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ บ้านครูนูฝนตกเยอะมากเลยค่ะ ตกไม่ได้ถือว่าเยอะนะคะ แต่ว่าฝนตกแบบกระปิดกระปอย <laughs> ฝนแบบโปรยปลายแล้วก็มันท้องฟ้ามืดครึ้มแบบนี้สัญญาณอาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ สวัสดีหนึ่งล้านคนนะคะที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปด้วยใครที่เข้ามาแล้วก็สนับสนุนครูนูออกไปได้เลยนะคะ วันนี้ครูนูจะมานำสามประโยคนะคะ ที่สามารถเพิ่มพลังกายพลังใจให้กับทุกคนเพื่อทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้เลยนะคะ ครูนูมาค่ะ ใครเข้ามาแล้วแชร์ช่วยครูนูแชร์ออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ยินได้ฟังสิ่งที่ดีและเป็นบวกเราต้องแชร์มันออกไปค่ะ อ่าเรียบร้อยนะคะ แชร์แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะอ่าวันนี้ครูนูก็ เชื่อว่าใครหลายๆคนอาจไม่รู้นะคะ ว่าคำพูดของเรามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ เหมือนที่ครูนูทำคลิปไปเมื่อตอนเย็นนะคะว่า ก่อนที่คำพูดจะของเรามันจะออกมา มันต้องมาจากความคิดของเราก่อนนะคะ และคำพูดของเรานะคะ มันก็จะส่งผลถึงการกระทำของเรานะคะ รู้หรือเปล่าว่าหลายคนเวลาที่เราเริ่มต้นทำอะไรก็ตามนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่า อาจจะ ทำให้ตัวเรานั้นนะคะ ไม่มีพลังหมดแรงนะคะ หรือว่าไปต่อไม่ได้บางคนอ่ะมีเป้าหมายในชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ที่จะ ทำให้ตัวเองอ่ะ สำเร็จได้ยังไงเนาะเดี๋ยวครูนูจะนำมาแบ่งปันนะคะอ่าเดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ ไม่ได้เห็นหัวข้อนะ แป๊บหนึ่งนะคะแชร์แชร์ออกไปเลยนะคะ กล้าแชร์นะคะแชร์ออกไปเลยแชร์ออกไปเยอะๆค่ะ <laughs> บอกตัวเองนะคะแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ เพราะว่ามั่นใจในเนื้อหาเนาะอ่าฉะนั้นแล้วโอเคนะคะเดี๋ยวคุณก็ต้องคอยดู ภาพซัดภาพซัดเสียงซัด <laughs> โอเคนะคะหน้าหน้าทองวันนี้ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะประโยคในชีวิตของเรานั้นสำคัญที่สุดต่อความสำเร็จของเรานะคะฉะนั้น ประโยคแรกเลยในวันนี้นะคะไม่ว่าในชีวิตของคุณนะคะจะเริ่มต้นทำสิ่งใดทำสิ่งใหม่ก็ตามหรือบางคนอาจจะทำสิ่งเดิมๆอยู่นะคะและมีความรู้สึกว่าอาจจะมีการพลังตกอาจจะมีการหมดแรงนะคะครูนูบอกได้เลยว่าประโยคแรกคือว่าพอเวลาที่เราอาจจะเจอบททดสอบเจอปัญหาเจอเรื่องท้าทายนะคะให้รู้ไว้เลยบอกกับตัวเองไว้เลยว่านะว่าเดี๋ยวสิ่งนี้มันก็ผ่านไปนะคะซึ่งคำนี้นะคะครูนูก็ได้อ่านมาจากหนังสือสิบคัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่นะคะของอาจารย์บัณฑิตนะคะครูนูรู้สึกว่าครูนูชอบหนังสือเล่มนั้นมากเลยค่ะเวลาที่ครูนูเข้าไปอ่านทีไรนะคะมัน ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนคนนั้นนะคะคือเป็นคนในหนังสืออ่ะ <laughs> คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะเวลาที่เราได้ไปอ่านหนังสือหรือว่าไปดูละครนะคะเราอินกับเรื่องราวนั้นน่ะมันคุณว่ามันมันดีมากเลยนะคะเพราะคุณอ่านและคุณรักและชื่นชอบมากๆในหนังสือสิบคัมภีร์นะคะเขาบอกว่าเวลาที่เราจะเจอเวลาที่เราทำอะไรก็ตามเราก็จะเจอนะคะ บททดสอบเจอเรื่องท้าทายเจอแบบฝึกหัดจากจักรวาลเยอะแยะนั่นแหละแต่วันนี้เราแค่บอกกับตัวเองไว้นะคะว่าสิ่งนี้มันก็จะผ่านไปนะคะมันผ่านไปแน่นอนค่ะถ้าเราสังเกตง่ายๆเลยนะคะว่าตลอดชีวิตของเราตั้งแต่เราจำความได้หรือว่าแม้กระทั่งที่ตอนที่เราเกิดมานะคะเราทุกคนล้วนมีสิ่งเหตุการณ์มากมายที่เข้ามาในชีวิตนะคะเราก็รู้ว่ายังไงมันก็ผ่านไปอยู่แล้วนะคะอ่าฉะนั้นแล้วไม่ต้องไป โฟกัสอะไรกับชีวิตที่ในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเรานะคะรู้ไว้เลยว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรในวันนี้นะคะประโยคที่คุณควรพูดออกจากปากก็คือเดี๋ยวสิ่งนี้มันก็ผ่านไปนะคะอ่าแล้วก็ประโยคที่สองเลยนะคะที่จะทำให้คุณเพิ่มพลังกายพลังใจให้กับตัวคุณได้แบบง่ายๆสบายๆเลยนะคะคุณนูรู้สึกว่า ถ้าเราเอามาใช้กับตัวเองแบบมุ่งมั่นฝึกฝนนะคะเทรนตัวเองบ่อยๆมันมันเป็นจริงนะคะมันแบบทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วปัญหามันก็เข้ามาเพื่อที่จะทดสอบเราเนาะฉะนั้นแล้วประโยคที่สองก็คือนะคะไม่ว่าเหตุการณ์ใดนะคะที่มันเกิดขึ้นกับฉันนะคะเหตุการณ์นั้นดีเสมอค่ะเพราะว่าเวลาที่หลายๆคนนะคะเจออุปสรรคเจอบททดสอบเจอเรื่องท้าทายพลังตกบ้างนะคะหรือว่ายิ่งตอนนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตกำลังเจอวิกฤตนะคะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิดไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการทำงานนะคะเพราะหลายๆคนน่ะมีความกลัวมีความกังวลนะคะเกี่ยวกับ ชีวิตของเราในอนาคตนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปโฟกัสอนาคตค่ะ เราจงโฟกัสปัจจุบันดีที่สุดนะคะ แล้วถ้าเรามีประโยค นี้อยู่ในตัวในหัวเรานะคะ เพราะความคิดมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราพูดประโยคนี้ออกมานะคะ คุณต้องบอกกับตัวเองเสมอว่าไม่ว่าอะไรเหตุการณ์ไหนก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ มันดีเสมอนะคะ เพราะครูนูเชื่อค่ะ เมื่อก่อนครูนูก็ไม่รู้หรอก แต่พอได้เข้ามาเป็นครูนูนะคะ ได้มาเรียนรู้บนโลกออนไลน์นะคะ ครูนูเลยรู้เลยว่าอ๋อจริงอย่างที่เขาพูดนะคะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ถ้าเราบอกตัวเองว่าสิ่งนี้อ่ะเดี๋ยวมันก็แบบ อ่ามันเป็นสิ่งที่เข้ามาเพื่อที่ทำให้เราเก่งขึ้นนะคะทำให้เราดีขึ้นอ่ะมันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันดีเสมอนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนั้นค่ะครูนูรู้สึกเลยรู้เลยแหละค่ะ เพราะว่าทุกครั้งถ้าเราหวนคิดไปถึงในอดีตนะคะ จริงๆครูนูนี่เป็นคนหนึ่งที่แบบอดีตครูนูมีแต่ความสำเร็จค่ะ ถ้าใครบอกก็บอกตัวเองนี่แหละเพราะครูนูอ่ะมองแต่ความสำเร็จในอดีตนะคะ แต่สิ่งที่เราอาจจะผิดพลาดไปบ้างก็คือการที่เรากังวลอนาคตแต่ต่อไปนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ได้ได้ฝึกฝนตัวเองแล้ว มันทำให้เรารู้จักว่ามาโฟกัสปัจจุบันนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ รู้ไว้เลยว่ายังไงนะคะ คุณก็ได้เป้าตามที่คุณต้องการอยู่แล้วความปรารถนาสิ่งใดที่คุณปรารถนานั้นนะคะ คุณได้มันแบบง่ายๆสบายๆอยู่แล้ว ขอเพียงแค่เราอนุญาตตัวเองนะคะ บอกตัวเองบ่อยๆ บอกตัวเองทุกๆวันนะคะ บอกตัวเองย้ำๆซ้ำๆนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน สิ่งนั้นดีเสมอนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณนูเองนะคะ อ่าเวลาที่เราอ่ะ รู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเจอสิ่งนั้น เจอสิ่งนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้พอใจ เราไม่ได้พึงพอใจนะคะ แต่รู้ไว้เลยว่ามันมาเพื่อผลักดันให้เราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอค่ะ และรู้หรือเปล่า ถ้าเราต้องการหรือว่าปรารถนาสิ่งใด บางครั้งอ่ะ หลายคนถ้าเราไม่มีความลังเล และไม่มีความสงสัย เราก็อาจจะไม่ได้เจอบททดสอบอะไรนะคะ แต่หลายคนอ่ะ คนส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะมีอาการลังเล มีอาการสงสัย และครูนูเองก็เป็นคนคนนั้นค่ะ <laughs> เป็นคนที่แบบ สงสัย เป็นคนขี้สงสัยมาก ก็เหมือนว่าคนคิดเยอะนั่นแหละเนาะ ก็คืออดีตของเราเป็นคนแบบนั้นไงคะ แต่พอวันนี้นะคะ เราได้มาเทรนตัวเอง เรามาได้มาเรียนนะคะ เราได้มาเป็นแบบผู้ส่งต่อความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นน่ะ เราจงรู้ไว้เลยว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันเกิดขึ้นมาเพื่อเราเพื่อทำให้เราไปสู่จุดที่ดีกว่านะคะเกิดขึ้นมากับเรานั้นดีเสมอดีทุกอย่างค่ะเพราะคนสำเร็จจะมองหาข้อดีนะคะในอุปสรรคหรือว่าในบททดสอบที่มันเข้ามาในชีวิตของเราค่ะอ่าฉะนั้นประโยคที่สามเลยนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะปากของคุณนี่นะคะมันเป็นอะไรที่ประกาศสิทธิ์มากๆเลยนะคะรู้ไว้ว่าถ้าวันนี้นะคะชีวิตของคุณอาจจะกำลังพลังตกนะคะพลังกายพลังใจนะคะครูนูเชื่อนะคะว่าเมื่อก่อนครูนูก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะที่แบบ มีความรู้สึกว่าเวลาที่เรารู้สึกเมื่อยรู้สึกอ่า หมดพลังเวลาที่ทำงานเนาะเมื่อเมื่อก่อนทำงานออฟไลน์จะเป็นคนที่ทำงานหนักทำงานเหนื่อยมากเลยนะคะเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราอะจะแบบ ให้พลังตัวเองยังไงเนาะเราก็จะทำเวลาที่ร่างกายเราเหนื่อยนะคะเราก็จะปล่อยตัวเองไปแบบนั้นนะคะแต่วันนี้เราได้เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เราได้เจอโค้ชเจอครูเจอคนที่มาบอกเราแบบนี้นะคะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันโคตรโชคดีนะคะรู้ไว้เลยถ้าวันนี้คุณ มีความรู้สึกว่ากำลังพลังพลังตกนะคะและรู้สึกว่าชีวิตของเราอ่ะมันทำไมเจอบททดสอบเยอะจังนะคะเจออุปสรรคเยอะจังนะคะให้บอกกับตัวเองนะคะว่าสำหรับฉันแล้วนะคะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะหรือบอกกับตัวเองว่า สำหรับฉันแล้วนะคะทุกอย่างมันเป็นไปได้มันง่ายเสมอค่ะ วันนี้นะคะถ้าเราได้รู้แบบนี้แล้วนะคะครูนูเชื่อค่ะว่าอย่างครูนูรู้แบบเนี้ยมีคนอีกเยอะแยะมากมายค่ะที่ไม่รู้นะคะและก็ยังมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่เขารู้แล้วนะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าเอ้าถ้าเราแบบรู้แบบนี้แหละแต่เราก็ มีคนรู้เยอะกว่าเราเราสามารถนำมาแบ่งปันได้หรือเปล่าคุณว่ามันเป็นไปได้หมดค่ะเพราะเราไม่ได้โฟกัสคนที่เขาเก่งกว่าคุณเขาก็ไม่ต้องมาฟังคุณแบบนี้ค่ะแต่ว่าเราโฟกัสถึงคนที่เขายังไม่รู้นะคะเพราะวันนี้คุณแค่มีความรู้ที่ เยอะกว่าคนอื่นที่คนที่เขายังไม่ ต้องการความรู้จากคุณคุณจงโฟกัสในสิ่งสิ่งนั้นนะคะรู้ไว้เลยนะคะว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะมีแต่ความเป็นไปได้เท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณต้องการประสบความสำเร็จแล้วมีความรู้สึกว่ากำลังลงมือทำแล้วรู้สึกพลังตกนะคะพลังกายหมดแรงพลังใจหมดแรงนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณนูยอมรับเลยค่ะถ้าตอนที่ร่างกายเราเหนื่อยจิตใจเราก็จะเหนื่อยไปด้วยนะคะเพราะเรามีความรู้สึกว่า ไม่มีความเป็นไปได้ในชีวิตของเรา แต่ตอนนี้นะคะ รู้ไว้เลยว่าอะไรก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะคะ ขอเพียงแค่ใจเราเชื่อค่ะ เห็นไหมทั้งสามประโยคที่ครูนูนำมาฝากในวันนี้ ถ้าคุณได้รู้และนำไปใช้กับตัวของคุณเองนะคะ คุณสามารถที่จะเพิ่มพลังกายพลังใจให้กับตัวของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูนูสรุปให้เลยนะคะ ถ้าคุณนำไปใช้ครูเชื่อเลยค่ะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีพลังตลอดระยะเวลาเดินทางไปสู่เป้าหมายอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งครูนูเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีพลังขึ้นทุกๆวันค่ะ เพราะเราคอยทบทวนเป้าหมายและคอยใช้ประโยคที่เสริมพลังกายเสริมพลังใจให้กับตัวเองค่ะ ฉะนั้นประโยคแรกเลยนะคะ คุณต้องบอกกับตัวเองว่า อ่า เอาอะไรเอ่ย <laughs> ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งนั้นดีเสมอนะคะ เพราะว่าไม่ว่าอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มันทำให้คุณเก่งขึ้นอยู่แล้ว ดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ ในทุกๆวัน ในทุกๆทาง คุณเก่งขึ้น ดีขึ้น เจ๋งขึ้นนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดถ้าวันนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะใช้ประโยคนี้เพิ่มพลังให้กับตัวเองได้นะคะ มันก็จะยิ่งทำให้คุณนะคะ หมดแรงหมดพลังไปในทุกวันค่ะ และสำคัญที่สุดสิ่งที่สองเลยนะคะ ครูนูนะคะ <laughs> คิดว่าตัวเองอ่ะแบบมีความรู้สึกว่าเราอ่ะเคยพลังตก เพราะว่าเมื่อก่อนเราทำงานเหนื่อยเราทำงานหนักนะคะ แต่พอวันนี้เรามีความรู้สึกเราได้เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์อ่ะเราเห็นแต่ความเป็นไปได้ค่ะ ฉะนั้นแล้วทุกคนต้องเห็นแต่ความเป็นไปได้ในชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ เพราะวันนี้ถ้าคุณเห็นความเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของคุณ คุณก็ไม่มีทางที่จะเป็นในสิ่งสิ่งนั้นได้อย่างแน่นอนนะคะ ครูนูสรุปให้ได้แค่สองข้อ ข้อหนึ่งมันคืออะไรเอ่ย <laughs> พูดเองลืมเองนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็คืออ่าวันนี้และใครมาทีหลังก็ไปย้อนเอานะคะ เพราะว่าครูนูเชื่อว่าถ้าเราได้รู้เราสามารถนำมาทำกับชีวิตของเรานะคะ คำพูดของเรา มันเป็นคำพูดที่ทรงพลัง เพราะจิตใต้สำนึกของเราก็จะเชื่อคำพูดที่ออกจากปากของเรานะคะ และวันนี้นะคะ ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการพูดนะคะ การ self talk ที่จะทำให้ตัวเองไปสู่เป้าหมาย ทำให้ตัวเองมีพลังนะคะ ครูนูบอกได้เลยค่ะว่าตอนนี้ครูนูนะคะเป็นหุ้นส่วนนะคะใน ริชเชส Grow นะคะ ซึ่งวันนี้ลิปสติก Self Talk ของแม่ครูรุ้งนะคะ มีหนึ่งเซตหนึ่งมีห้าแท่งนะคะ ซึ่งมีอยู่สี่สีนะคะ แล้วก็ลิปกลอสนะคะหนึ่งแท่งรวมทั้งหมดหนึ่งเซตห้าแท่งราคาเต็ม สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้แม่ครูรุ้งให้ราคาพิเศษช่วงเปิดตัวนะคะ เฉลิมฉลองช่วงเปิดตัวนะคะ เพียงราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วยังได้คอร์สนะคะปากประกาศสิทธิ์จากแม่ครูรุ้งสอนสด สาม วันเลยนะคะ รู้หรือเปล่าว่าถ้าปกติแล้ว ใครที่ต้องการเรียนคอร์สเรียนกับแม่ครูรุ้งต้องจ่ายหลักหมื่นขึ้นไปค่ะ แต่วันนี้คุณโคตรโชคดีมากๆเลยนะคะ ครูนูเชื่อว่าคำพูดของเรามันมีผลต่อชีวิตของเราอย่างมากมาย ถ้าเราได้ไปเรียนรู้กับคนสำเร็จนะคะ คุณพาตัวเองสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ คอร์สปากประกาศสิทธิ์นี้สามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตของคุณนะคะ คุณได้ทั้งคอร์สออนไลน์ คุณได้ทั้งลิปสติกมาใช้นะคะ ซึ่งอย่างผู้หญิงเราทุกคนอ่ะไม่มีใครหรอกไม่ทาลิปเนาะ ฉะนั้นวันนี้ครูนูว่ามันโคตรคุ้มค่าที่สุดนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักครูนูเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าลิปสติกตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบทาลิปมาก เพราะว่าเราออกหน้ากล้องนะคะ ยิ่งใครก็ตามที่ออกหน้ากล้องนะคะ หรือชอบถ่ายรูปนะคะ ชอบทำภาพทำคลิปทำไลฟ์เนี่ย คุณจะเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องใช้ลิปสติก และการที่เราจะใช้ลิปสติกอ่าให้แบบ ใช้แล้วแบบมีผลต่อชีวิตของเราในทางที่ดีนะคะ และเป็นบวกนะคะ ครูนูว่าใช้ลิปสติกเซลทอล์กของแม่ครูนี่โคตรยอดเยี่ยมแล้วค่ะ และ พอเราซื้อลิปยังได้คู่มือการใช้ลิปสติกอีกนะคะ โอ้ยสุดยอดเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ คอร์สปากประกาศสิทธิ์ของแม่ครูรุ้งนะคะ ทักครูนูเข้ามาได้เลยค่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รีบเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายหลักหมื่นเลยวันนี้นะคะ จ่ายแค่หลักพัน ได้ทั้งลิปสติก ห้า แท่ง และได้ทั้งคอร์สออนไลน์นะคะ ขอบคุณทุกพลังใจค่ะ ใครที่ต้องการประสบความสำเร็จ ใช้ประโยคใช้คำพูด เพิ่มพลังกาย เพิ่มพลังใจให้กับตัวเอง เพื่อนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายความฝันนะคะ รีบทักครูนูเข้ามาเลยนะคะ ด่วนเลยนะคะ ไม่งั้นคุณจะพลาดโอกาสนี้ และอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันน่าจะทักครูนูไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะอ่าฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย รักและขอบคุณทุกพลังใจค่ะ